โบเมลดาเปิดใจถึงความรักครั้งก่อนไม่ได้สมัครใจจบความสัมพันธ์บ้านหรูโบเมลดาเปิดใจถึงความรักครั้งก่อนก่อนเปิดใจรับคนใหม่ปิดฉากความรักอีกคู่ท่ามกลางความเสียดายของแฟนๆหลังจากที่นางเอกสาวโบเมลดาสุศรีก็ได้ออกมายอมรับว่าได้ยุติความสัมพันธ์กับหวานใจมิกทองระยะแล้วโดยก่อนหน้านี้ฝ่ายชายอย่างมิกก็ได้ออกมาเผยว่าผมขออนุญาตชี้แจงผ่านทางนี้ทางเดียวนะครับเรื่องความสัมพันธ์ของผมกับน้องตามที่เป็นข่าวตอนนี้เราทั้งคู่ยุติความสัมพันธ์กันแล้วจริงๆเนื่องจากทัศนคติและมุมมองความคิดที่มองไม่เหมือนกันไม่มีเรื่องที่สามมาเกี่ยวข้องแต่อย่างใดที่ผ่านมาขอขอบคุณที่สนับสนุนเราและขอบคุณทุกความห่วงใยและทุกกำลังใจที่ส่งมาให้โดยล่าสุดโบเมลดาได้ออกมารายการสามแซบที่มีหนุ่มกรรชัยชมพู่อารยาและแอปทักษอรเป็นพิธีกรพร้อมล้วงความลับในเมื่อรายคลิป teaser ของรายการที่ได้ปล่อยออกมาให้ชมแล้วว่าหนุ่มกรรชัยนั้นได้ถามโบเมลดาว่าเมื่อครั้งที่เลิกกับรักครั้งเก่าร้องไห้หรือไม่ซึ่งโบเมลดาก็ได้ยอมรับตรงๆว่าร้องและไม่ได้สมัครใจที่จะเป็นคนเลิกตั้งแต่แรกหนุ่มกรรชัยถึงกับออกปากชมเลยว่าด้วยนะน้องก็แมนเหมือนกันโดยโบยืนยันว่าตอนนี้โสดแต่เมื่อถามถึงพระเอกร่วมช่องอย่างอเล็กธีรเดชโบเมลดาก็เกิดอาการพิรุธอย่างหนักหลังจากที่ได้มาออกประกาศจบความสัมพันธ์รักกันแล้วสำหรับสาวโบเมลดาและหนุ่มมิกทองระยะล่าสุดเธอก็ได้เปิดใจถึงเรื่องต่างๆผ่านทางรายการครอบครัวบันเทิงออนไลน์โดยโบได้ยืนยันมาว่าตอนนี้ความรู้สึกทุกอย่างยังเหมือนเดิมแค่สถานะเปลี่ยนเป็นพี่เป็นน้องที่ดีต่อกันกลับไปเป็นสถานะก่อนที่เป็นแฟนกันสบายใจกว่าซึ่งโบถึงสาเหตุบอกว่ามันก็มีทุกคู่ที่เป็นอะไรแบบนี้ทุกความสัมพันธ์มันจะต้องมีการคุยกันทำความรู้จักกันเราพยายามแล้วมันไม่ลงตัวมันไม่ดีขึ้นก็ไม่สามารถไปกันต่อได้เราก็เลยยุติความสัมพันธ์ให้มันอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีซึ่งจริงๆแล้วเกิดจากหลายอย่างรวมๆกันและไม่สามารถแก้ไขได้ก็เลยคุยกันว่าหยุดกันก่อนแล้วกันแล้วถามถึงกระแสที่เกิดขึ้นสาวโบก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะไปตอบกลับข้อความดังกล่าวแต่จะตอบกลับอีกข้อความทางหนึ่งทางโบบอกว่าอีกความสัมพันธ์ของเรานั้นคือของเราสองคนไม่ได้เกี่ยวว่ามีใครเข้ามาทำให้เราแยกทางกันด้วยล่ะค่ะ